สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปลูกผักหลังบ้าน อี พี ที่สิบสาม เรื่องการปลูกต้นไม้แบบพูนโคน แต่หาดินยาก ผมมีวิธีมานำเสนอครับ ผมใช้วิธีขุดหลุมลงไปครับ ความลึกแล้วแต่ได้หมดครับ จะลึกคืบหนึ่ง ฟุตหนึ่ง หรือครึ่งเมตรได้หมด แล้วแต่ว่าเราจะใช้ดินมากดินน้อยขนาดไหน ขุดออกมาก็ นี่คือดินที่ขุดออกมาครับ กองไว้ก่อน จากนั้น หากิ่งไม้ท่อนไม้มาเรียงให้เสมอกัน แล้วก็ใส่ดินลงไป ใส่จนดินกบไม้ ไม่ต้องสูงมากครับ อาจจะลงไปแค่พอดีไม้ จากนั้นก็นำกิ่งไม้มาเรียงเหมือนตอนแรกใหม่ พอเรียงกิ่งไม้ได้เต็ม ก็ใส่ดินลงไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ใส่กิ่งไม้ ใส่ดินสลับกันจนดินขึ้น ดินขึ้นมาเสมอ พอดินเต็มแล้ว ก็นำต้นไม้มา วางบนดิน แล้วเอาดินที่ขุดออกมาที่เหลือ ใส่รอบๆต้นไม้ รอบๆโคนต้นไม้ครับ ต้นไม้ก็จะอยู่สูงกว่าดิน วิธีนี้เหมาะสำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องดินแฉะปลูกแล้วรากเน่า ใช้วิธีพูนโคนจะทำให้ปัญหารากเน่าไม่เกิดครับ อย่างต้นเนี้ยครับ ก็ปลูกไว้นานแล้ว หน้าฝนดินจะแฉะมาก ก็ใช้วิธีพูนโคนครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ